สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง TruckGun Club นะครับช่องที่จะให้สาระความรู้ดีๆเกี่ยวกับเทคโนโลยีของรถบรรทุกและอาวุธปืนนะครับและสำหรับคลิปนี้ TruckGun Club จะพามาพบกับ FRR สองร้อยสิบ แรงม้า นี่ คันนี้เลยครับ สำหรับคันนี้ก็ ทำสีทั้งคันนะครับรวมถึงหัวเก๋งด้วย เป็นสีม่วงบานเย็น นะครับแล้วก็ ตัดเลี่ยมเลดนะครับ ก็เป็นอีกคันหนึ่งที่แต่งสไตล์ ต้องบอกว่าสไตล์เรียบหรูดู ดูสดใสนะเพราะว่า สีเนี่ยถ้าออกแดดนี่บอกว่า มันแจ่มมากนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวาแต่เราค่อยๆดูไปพร้อมๆกันเนาะอันนี้เป็น กระบะมีเนียมนะครับดัมมีเนียมแล้วก็เป็นตัดเลี่ยมข้าวหลามตัดเนาะ ลายข้าวหลามตัดนะครับ นี่บันได ข้างแก้ม หมวกหลังคานะครับแล้วก็ มีเลี่ยมด้วยด้านข้างเป็นเลี่ยมข้าวหลามตัดนะครับ เดี๋ยวเราดูไปช้าๆพร้อมๆกัน เนาะ ซุ้มล้อนะครับ บันได แล้วก็อันนี้เบิร์นช่องหลอกนะครับเป็นงานแต่งแล้วก็ชายล่าง กันศาสตร์โครเมียมนะครับ การกระจกกระจกโครเมียมใส่กระจกประมาณนี้ก็สวยดีนะครับไม่ต้องมากจนเกินไปอันนี้ก็สไตล์สิบล้อครับ อ่า แก้มข้างสแตนเลสยื่นย้ำกันชนนะครับ นี่เป็นสแตนเลส ปัดนะครับ ปัดเงา นี่ ไฟป้ายทะเบียนเนาะอันนี้ก็จะมีไฟนะครับเวลาเปิดไฟก็จะมีไฟขึ้นมาด้วย นี่ แล้วก็ จ็อกกี้ข้างหน้านะครับเป็นแบบ บังแดดนะครับ ติดตราอีซูซุเนาะ แล้วก็มี ตัดช่องหลบ ก้านกระจกนะครับนี่ แข็งแรงครับเพราะข้างในเป็นโครงสแตนเลสแล้วนะครับเนี่ย ข้างในเป็นโครงสแตนเลสเพราะฉะนั้นแข็งแรงแน่นอนเวลาวิ่งขับไปนี่ก็เรื่องของการโต้ลม แล้วก็ตัดลมลู่ลมได้ด้วยเพราะว่า สไตล์นี้ทำมาแบบแบบโค้งๆนะครับ ดูกันชัดๆ สวยๆครับงานสวยๆ ตะกร้าผ้าใบเป็นสแตนเลสแล้วเนาะอ่า ตัว นี่ กองนะครับท่อท่อกองอากาศ ก็เลี่ยมเลส ฝา ครอบกองก็เป็นสแตนเลส นะฮะ ตัดสแตนเลสแล้วดูสว่างดีนะครับไว้เป็นไอเดียครับเนี่ย แต่งสแตนเลสตัดพวกดอกจัน ดอกจันหัวเสานะครับ จันหัวน็อต ก็ขึ้นกันผ้าใบนะครับนี่ ตลอดแนวเลย ยาวขึ้นไปเลยครับเดินตลอด แนว สวยงาม โอ้โห ไว้เป็นไอเดียครับผมว่าจะเลือกเหลือแค่ว่าจะเลือกใช้สีอะไรที่จะเหมาะกับ คุณลูกค้านะครับบางท่านก็มีโฉลก กับสีเนาะ บางทีก็ถ้าเกิดเป็นสีขาวก็จะดูเรียบหรู ดูสะอาดตานะครับอันนี้ก็ดูเรียบหรูดูสดใสนะฮะ การมอเตอร์ไซค์ก็ถูกต้องตามกฎหมายนะครับอันนี้เป็นงานสแตนเลสแบบ ล้วนเลย ทนทนไปเลยครับใช้กันยาวๆบังโคลนสแตนเลสใช้กันยาวๆครับ หัวดุมล้อสแตนเลสนะครับครอบไว้ เสาท้ายนะครับสแตนเลสแบบ ลายข้าวหลามตัดเนาะ เพิ่มกิมมิคให้กับตัวรถ ดูด้านท้ายกันครับ นี่ด้านท้าย เบิร์นช่องด้วยนะครับ เนี่ยมันรับกันกับด้านข้างมากเลยฮะ ป้ายทะเบียนนะครับโอ้โหยังแบบรองพื้นเป็นลายตีนไก่นะครับ มีเนียมเนาะสแตนเลสกรอบป้ายสแตนเลส อูวันชัยเพชรบุรีฮ่า ไฟเป็น แอล อี ดี นะครับตัวนี้ แยกการทำงาน แล้วก็ กันมอเตอร์ไซค์ด้านท้าย เนาะตลอดแนว ขึ้นด้านท้ายนะครับบันไดขึ้นท้าย ครบครบจบจบอีกหนึ่งคันนะครับ นี่กล่อง เครื่องมือนะฮะอันนี้ล็อกเขาล็อกไว้อยู่เปิดไม่ได้ cable tie นะครับ งานสแตนเลสเหมือนกัน แล้วก็โอ้ถัง ถังนี้ปัดเงานะครับนี่สแตนเลสด้วยมั้งครับเนี่ย สวยงามสแตนเลสหุ้มนะครับนี่หุ้มไปเลย เนี่ยรอยหุ้ม เออรอยหุ้มอันนี้เป็นฝาเดิมนะครับใช้กุญแจ ไขสตาร์ทนะครับจะเป็นกุญแจไขประตูเนี่ยกับไขฝาถังเนี่ยสามจุดนี้ใช้กุญแจดอกเดียวกัน นี่หุ้มสแตนเลสถัง โอ้โหทนทนไปเลยครับใช้กันยาวๆเนาะ สวยงามครับคันนี้ ครบจบที่เราครับ Isuzu King ยนต์ นี่ไว้เป็นไอเดียครับก็ นอกจากสีแล้วอุปกรณ์การตกแต่งนี้ตัดสแตนเลสแล้วก็เลี่ยมเลส หลายๆจุด สวยงามครับ เอาไว้เป็นไอเดียครับ เนาะ นี่ ดูกันทันไหมครับ กันชนหน้า ยื่นย้ำสไตล์แบบรถสิบล้อเลยใหญ่มาก ฝากไว้อีกหนึ่งคันครับผม หากมีข้อสงสัยก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ อย่างไรก็อย่าลืมกด Subscribe และแชร์นะครับ ขอบพระคุณมากครับสำหรับการรับชมติดตาม วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ